สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่ๆนะครับ ทุกๆท่านเลยยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคณิศรพระเครื่องนะครับ วันนี้ผมได้เหรียญนะครับหลวงปู่โต๊ะ นะครับ รุ่นสร้างเป็นรุ่นสร้าง พระอุโบสถนะครับ พระอุโบสถของวัดประดู่ นะครับ ปี 2566 นะครับ รุ่นนี้วัดจัดสร้างนะพี่นะนะครับ จะไม่ใช่เสียนสร้างเนาะผมได้มาแบ่งปันพี่ๆอยู่ด้วยกันทั้งหมด 5 องค์นะครับ เป็นรุ่น บูรณะอุโบสถนะครับนะ นี่เลยปี 2566 นะครับ รุ่นนี้วัดจัดสร้างพี่ นะครับ นี่เลยเห็นไหมอันนี้จะพร้อมซีลเดิมๆนะครับ เป็นทองแดงแล้วก็เป็นหน้ากากชนวน นะครับ เป็นทองแดงหน้ากากชนวน นะครับ เห็นไหม องค์พระจะเป็นทองแดงนะครับ ผิวลุ้งๆนะครับ นี่ตรงนี้จะเป็นเนื้อชนวนนะ จะเป็นแบบหน้ากากนะครับ แล้วก็สำหรับรุ่นนี้นะครับ จะมีถ้าไปวัดประดู่นะพี่นะนะครับ จะมีอยู่หน้าประตูนะครับ หน้าประตูวัดนะครับสำหรับรูปเหมือนนะเหรียญรุ่นนี้นะครับ นี่ กับเหรียญน่าจะถ้าจำไม่ผิดน่าจะพัดยศนะครับ น่าจะเป็นพัดยศนะ คู่กับเหรียญนี้นะครับ ซ้ายขวาเนาะ นะครับ นี่เลยเป็นเนื้อทองแดงนะครับ ผิวลุ้งหน้ากากชนวนนะครับ ได้มาแบ่งปัน4องค์ นะครับ ทองแดงผิวลุ้งนะพี่นะ หลังก็จะเป็น2ยัน2ยันนะครับ2ยันในเหรียญเดียวนะครับ ก็คือยันนะกับยันตรีนิสิงเหนะครับ แล้วก็จะมีเลขโค้ด run number นะครับ แล้วก็จะมีโค้ดตอกอยู่ทางด้านบน เดี๋ยวผมให้ดู นะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวให้ดูตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างองค์หนึ่งแล้วกัน นี่ อันนะครับ เนื้อทองแดงผิวลุ้งนะครับ หน้ากากชนวนเนาะ ได้มาแบ่งปันเบาๆนะรุ่นนี้งานเป็นงานวัดจัดสร้างนะครับ เป็นงานวัดจัดสร้าง นี่ครับ เหรียญสวยนะพี่ นะครับนี่หน้ากากก็คือเป็นแผ่นนะครับ นี่แผ่นรูปเหมือนหลวงปู่นะครับ ก็จะเป็นเนื้อชนวนเนาะ นะครับ ชนวนมวลสาร นะครับ มวลสารเก่าของหลวงปู่โตนะครับ นะพุทธาภิเษกใหญ่ด้วย นะครับ น่าใช้พี่ นะครับ ด้านบนก็จะเป็นพระปิดตา นะครับ สวยเลย นะครับ ข้างๆก็จะเป็นลายกระหนก ประมาณนี้ นะครับ ลายกระหนกปี66นะครับ2566นี่โค้ดจะมีตอกอยู่ตรงนี้ นะครับ เห็นไหมโค้ดตอกแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ยันนะมหาเศรษฐีนะครับ ตามด้วยยันตรีนิสิงเหนะครับ ก็คือทั้งสองยันนี้ก็จะเป็นยันประจำตัวนะครับของหลวงปู่โตนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีเลขโค้ด run number กำกับอยู่ทางด้านล่างนะครับ1924นะครับนี่เห็นไหม ประมาณนี้ 1 มีนาคมปี 2566 นะครับหลวงปู่โต๊ะรุ่นบูรณะอุโบสถนะครับณวัดประดู่ฉิมพี นะครับก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับไม่น่าจะมีอะไร มากเนาะ นะครับนี่โค้ดต่อก็ตามนี้เลย นะครับ ได้มา4องค์นะเป็นทองแดงหน้ากากชนวนพี่ชนวนมวลสารเก่ามวลสารเดิมของหลวงปู่นะครับน่าใช้ราคาไม่แรงด้วยนะครับ ราคาไม่แรงด้วยผมแบ่งปันนะให้พี่ๆได้เช่าหาบูชากันอยู่ที่เหรียญละ550เท่านั้นพี่ นะครับแบ่งอยู่ที่เหรียญละ550เท่านั้นนะนี่ พร้อมซีลเดิมๆสวยๆแบบนี้พร้อมกล่องด้วย นะครับเหรียญละ550เท่านั้นพี่จัดส่งให้ฟรีนะครับไม่มีค่าจัดส่ง นะครับหน้ากากชนวนพี่ ชนวนมวลสารเก่าหลวงปู่โต๊ะนะครับ นี่โอ้ยด้านล่างลายกระหนกคมๆสวยๆเลย นะครับนี่ลายกระหนกสวยๆเลยพี่ นี่ครับเดี๋ยวมาดูองค์แกะดีกว่าเมื่อกี้ผมไม่ได้ส่องอะไรกันไม่ได้ส่องกันหนกนะพี่นะ นี่เดี๋ยวให้ดูองค์นี้ พอดีองค์นี้อ่ะ ซีลแกะแล้วนะครับก็เลย เอาเป็นตัวอย่างแล้วกัน นะครับนี่เห็นไหม สวยนะ ได้ชนวนมวลสารเก่าหลวงปู่โต๊ะด้วยนะครับ550เท่านั้นพี่นะครับรีบติดต่อเข้ามาแล้วกันพาราเบามาก นะครับตอนออกเป็นพันนะพี่นะ นะครับตอนออกตอนจองเป็นพัน นะครับอ่ะแบ่งอยู่ที่550เท่านั้นนะครับพี่ๆท่านใดสนใจเช่าหาบูชานะสำหรับรุ่นบูรณะอุโบสถนะครับวัดประดู่ฉิมพีวัดสร้างเองนะครับไม่ใช่เซียนสร้างนะพี่นะปี2566นะครับ สำหรับคลิปนี้มีเท่านี้ฝากพี่ๆติดตามด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะครับฝากพี่ๆติดตามด้วยว่าจะมีพระอะไรใหม่ๆเข้ามาบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้มีเท่านี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ